ถ้าเธอกินพริกทั้งหมดนี้ได้อะฉันก็จะยอมรับเธอ
เดี๋ยวฉันจะกินให้หมดนี่เลย
เรียบร้อย
คุณแม่ค่ะหนูร้อนมากเลยอะค่ะนี่พี่เฮดเขาให้เรามาถูกร้านหรือเปล่าคะเนี่ย
แม่จะไปรู้ได้ยังไงล่ะก็นั่งอยู่ด้วยกันหมดเนี่ย
พี่เฮดนะพี่เฮดให้มาร้านนี้ทำไมก็ไม่รู้เซ็งว่ะ
จริง
ราดหน้าหมี่กรอบลอยฟ้าได้แล้วค่ะ
ผิดโต๊ะปะนี่พวกฉันไม่ได้สั่งนะ
ไม่ผิดค่ะเฮนเขาสั่งให้ฉันทำอาหารให้พวกคุณลองชิมดูค่ะ
นี่อย่าบอกนะ ว่าเธอคือ
ใช่ค่ะฉันเยลลี่เป็นแฟนของเฮดค่ะ
นี่พี่เฮดมีแฟนเป็นแม่ค้าขายอาหารตามสั่งเหรอเนี่ย
พูดเป็นเล่นนะ ในพี่เฮดบอกกับพวกเราว่าแฟนของเขาเป็นถึงลูกเจ้าของบริษัทมายโพนี่ละครสร้างคนไม่ใช่เหรอ
นั่นน่ะสิ แม่ว่าสภาพแบบเนี้ยเป็นได้แค่แม่ค้าข้างถนนเท่านั้นแหละ
คุณแม่คะหนูซื้อของฝากมาให้คุณแม่ด้วยนะคะ
ใครเป็นแม่เธอไม่ทราบ
ค่ะคุณน้า นี่ค่ะคุณน้าลองเปิดดูนะคะว่าชอบไหม
ทองงั้นเหรอ
ใช่ค่ะชอบไหมคะ
ทองเก๊แล้วสิไม่ว่ากลวงขนาดเนี้ย นี่ เธอไปจ้างคนที่หล่อทองปลอมให้เธอเท่าไหร่หรอ แต่ดูๆแล้วเนี่ย น่าจะเส้นละ500เองหรือมั้ง
แม่คะอย่าไปว่าเยลลี่เขาแบบนั้นเลยค่ะเดี๋ยวนี้ทองปลอมเขามีขายทั่วไปเส้นละ100 กว่าบาทเองอะ
อ่ะ เธอไปใส่เองเถอะ เธอไม่ต้องมาทำดีสร้างภาพให้ตัวเองดูดีหรอกนะ เพราะถึงยังไง แม่ของฉัน ก็จะไม่เอาเธอเป็นลูกสะใภ้อยู่แล้ว
วิน พูดอะไรอย่างนั้นล่ะลูก เดี๋ยวเยลลี่อ่ะเขาก็จะหาว่าแม่ใจร้ายหรอก งั้นเอาอย่างนี้ดีไหม ฉันขอทดสอบเธอสักหน่อยละกัน ถ้าเธอผ่านบททดสอบนี้ไปได้ ฉันถึงจะยอมให้เธอคบกับลูกชายฉัน
ทดสอบเหรอคะ
ก็ทดสอบนะสิ หูตึงหรือไง เอ๊ะหรือว่าเธอไม่กล้า
ก็ได้ค่ะ ว่ามาเลยค่ะ
ที่บ้านฉันน่ะแต่ละคนน่ะกินเผ็ดกันเก่งมากเลย ถ้าเธอกินพริกทั้งหมดนี้ได้อ่ะ ฉันก็จะยอมรับเธอ
ว่าไง กล้าเปล่า
ถ้ากล้าก็กินเลยสิ กินเลย
เอาก็เอา ก็ได้ค่ะ หนูจะลองกินดู
กินให้หมด อย่าให้เหลือพริกแม้แต่เม็ดเดียว <laughs> กินเข้าไป กินอีก กินเยอะ
มานี่ เอามา อ่ะ เอาไปสิ กินเยอะๆเลยนะ เอาไปสิ
หัวเราะอะไรกันเหรอครับ เยลลี่ นี่ทุกคนทำอะไรเยลลี่อ่ะ
ทำอะไรพี่เฮดพวกเราก็แค่อยู่เฉยๆอะ
แม่ครับ
แม่ก็แค่ทดสอบแฟนแกนิดหน่อยเองอะ
นี่แม่ให้เยลลี่เขากินพริกป่นเนี่ยนะ
ก็แค่พริกป่นแกจะตกใจอะไรนักหนาฮะ
เฮด ไม่เป็นไร ฉันยังไหว เดี๋ยวฉันจะกินให้หมดนี่เลย
พอเลยเยลลี่ คุณไม่ต้องทำถึงขนาดนั้นหรอก แค่เนี้ยแม่กับน้องของผมก็ทำกับคุณมากเกินไปแล้ว
แม่ ดูพี่เฮดเขาสิพี่เฮดเข้าข้างแฟนจนไม่เห็นหัวพวกเราแล้วว่า
ใช่ใช่ใช่แม่แบบนี้หนูไม่ยอมนะแม่ต้องจัดการให้หนูแม่จัดการ
นี่เฮดแกไม่รักแม่ไม่รักน้องแล้วใช่ไหมถึงไปเข้าข้างผู้หญิงไม่มีหัวนอนปลายเท้าแบบเนี้ย
ผมไม่ได้เข้าข้างเยลลี่แต่แม่กับน้องอะทำเกินไปจริงๆ
ตาเฮด
พอสักทีเถอะครับแม่
คุณหนูคะ มาทำไมเนี่ย คุณหนู
เยลลี่เขาเป็นถึงรองประธานบริษัทมายโพนี่ละครสร้างคน แม่ วินกับเนยด้วยช่วยพูดจาให้เกียรติเยลลี่เขาหน่อยได้ไหมครับ
แม่ จะทำยังไงดีแล้ว
นั่นสิครับแม่
หนูเยลลี่จ๊ะเรื่องเมื่อกี้ อย่าถือสาแม่เลยนะ
เยลลี่ ผมต้องขอโทษแทนแม่กับน้องผมด้วยนะที่เสียมารยาทกับคุณนะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉันไม่ได้คิดอะไร แต่ว่าคุณนาคะ
อุ้ย
ฉัน
ไม่ต้องเรียกคุณนงคุณนาหรอกเรียกแม่ดีกว่าจ้ะลูก
ค่ะคุณแม่ งั้นเอาแบบนี้แล้วกันนะคะ คุณแม่วินเนย กินราดหน้าบะหมี่ลอยฟ้านี้ให้หมด ถ้ากินหมด หนูจะถือซะว่าเรื่องเมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะ
นี่เยลลี่ มันจะมากเกินไปหรือเปล่าอ่ะ
นั่นดิแกล้งกันชัดๆอ่ะ
ถ้าไม่กินก็ไม่เป็นไรนะคะ เฮดคะ ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ ธุรกิจที่เราคุยกันไว้คงไปต่อไม่ได้แล้วล่ะค่ะ
กินก็กินจ้ะ
แม่
น่ะกินกินเข้าไปเถอะ อยากอดตายกันหรือไงฮะ
แกกินก่อนสิ
แกกินก่อนดี
แกนั่นแหละกินก่อนเลย
เฮ้ยแกชอบกินกุ้งใช่เหรอ
โตเลยแกนั่นแหละกินแกนั่นแหละแกกินเลย
แกกินก่อนเลย
อาเนย เอาสิ ตาแกแล้ววิน
โอ๊ยน้ำตาไหล
ทำอะไรกับใครเอาไว้ ก็ต้องได้รับสิ่งนั้นกลับคืนไป เนี่ยแหละ เขาเรียกว่า เวรกรรมตามทัน เยลลี่ซีรีส์